สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุดาพร สุวรรณประทุม รหัสนิสิต 6120601538 ค่ะ ค่ะ ต้องกราบขออภัยอาจารย์ด้วยนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด-19 นะคะ จึงทำให้ไม่สามารถนำชุดนิสิตกลับมาบ้านด้วยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันเรื่องทฤษฎีของกรดและเบสนะคะ ไหนมีใครทราบบ้างว่าทฤษฎีกรดเบสเนี่ยมีของใครบ้าง เราลองมาไล่พร้อมๆกันนะคะ อันแรกคนแรกก็คือทฤษฎีกรดเบสของ อาร์เรเนียส คนที่2ทฤษฎีกรดเบสของ เบอร์สเตดลาวรี คนที่3ทฤษฎีกรดเบสของ ลิวอิสนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในแต่ละคนเนี่ยเขาจะให้นิยาม ของทฤษฎีเขาว่าอะไรนะคะ เรามาดูคนแรกกันเลยนะคะ ทฤษฎีกรดเบสของอาร์เรเนียสนะคะ นิยามของเขาก็คือกรดเนี่ยคือสารที่ละลายน้ำแล้วแตกตัวให้ไฮโดรเจนไอออน ส่วนเบสนะคะคือสารที่ละลายน้ำแล้วแตกตัวให้ไฮดรอกไซด์ไอออนนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างการแตกตัวกันก่อนนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะไฮโดรคลอริกแตกตัวได้ไฮโดรเจนไอออนกับคลอไรด์ไอออน นักเรียนคิดว่าสมการนี้เป็นกรดหรือว่าเป็นเบสคะ ใช่แล้วค่ะเป็นกรดเพราะว่าแตกตัวได้ไฮโดรเจนไอออนใช่ไหมคะ ไหนอีกสมการหนึ่งก็คือ โซเดียมไฮดรอกไซด์เมื่อแตกตัวแล้วจะได้ โซเดียมไอออนกับไฮดรอกไซด์ไอออน นักเรียนคิดว่าสมการนี้เป็นกรดหรือเบสคะ ใช่แล้วค่ะเป็นเบสนะคะทีนี้เรามาดูกันต่อว่า ปัญหาของ ทฤษฎีกรดเบสของอาร์เรเนียสเนี่ยเขาคืออะไรที่เขาไม่สามารถใช้ต่อได้เนี่ยเพราะว่าเขาไม่สามารถระบุความเป็นกรดเบสของสารที่ละลายน้ำไม่ได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังไม่สามารถใช้อธิบายความเป็นกรดเบสของสารที่ไม่มีโมเลกุลไฮโดรเจนไอออนหรือว่าไฮดรอกไซด์ไอออนในโมเลกุลนั่นเอง เช่นแอมโมเนียมคลอไรด์หรือว่าโซเดียมอะซิเตตนะคะ แต่ว่าทั้งสองตัวนี้จะแสดงสมบัติความเป็นกรดเบสได้ค่ะ เรามาดูทฤษฎีต่อไปเลยนะคะ ก็คือทฤษฎีกรดเบสของเบิร์นสเตดและก็ลาวรีค่ะ โดยเขาให้นิยามไว้ว่ากรดเนี่ยคือสารที่ให้โปรตอนกับสารตัวอื่นๆได้ ส่วนเบสเนี่ยคือสารที่รับโปรตอนจากสารตัวอื่นๆได้ มาดูสมการตัวอย่างกันเลยนะคะ ก็คือไฮโดรคลอริกกับแอมโมเนีย ก็จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นแอมโมเนียมคลอไรด์ นักเรียนคิดว่าตัวใดเป็นตัวให้และตัวใดเป็นตัวรับโปรตอนคะ ไฮโดรคลอริกเป็นตัวให้ใช่ไหมจึงได้เป็นแอมโมเนียมใช่ไหม แสดงว่าไฮโดรคลอริกเนี่ยเป็น ใช่เป็นกรดเพราะว่าเป็นตัวให้โปรตอน ส่วนแอมโมเนียเป็นเบสเพราะว่าเป็นตัวรับโปรตอนโอเค เบสของเบอร์นสเตดลาวรีนะคะ เราสามารถอธิบายความเป็นกรดของแอมโมเนียมคลอไรด์และความเป็นเบสของโซเดียมอะซิเตตได้ ซึ่งในโมเลกุลเนี่ยจะไม่มีไฮโดรเจนไอออนหรือไฮดรอกไซด์ไอออน แต่เมื่อละลายน้ำแล้วเนี่ยก็จะได้สารละลายที่มีสมบัติความเป็นกรดและความเป็นเบส โดยโซเดียมอะซิเตตนะคะ เป็นสารประกอบไอออนิก เมื่อละลายน้ำแล้วเนี่ยก็จะแตกตัวเป็นไอออน และเกิดการเปลี่ยนแปลงดังสมการข้างล่างเลยค่ะ โดยน้ำนะคะก็จะให้ไฮโดรเจนไอออนกับอะซิเตตไอออน เกิดเป็นไฮดรอกไซด์ไอออน ในขณะที่อะซิเตตไอออนนะคะก็จะรับไฮโดรเจนไอออนจากน้ำเกิดเป็นกรดคาร์บอกซิลิก ดังนั้นนะคะ น้ำเนี่ยจึงเป็นตัวที่ทำหน้าที่เป็นกรด ส่วนอะซิเตตไอออนเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นเบสในสารละลาย โดยจะมีไฮดรอกไซด์ไอออนเกิดขึ้น ดังนั้นนะคะเราจึงสามารถอธิบายสมบัติความเป็นเบสของสารละลายโซเดียมอะซิเตตได้นั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาดูทฤษฎีสุดท้ายนะคะ ก็คือทฤษฎีกรดเบสของลิวอิสนั่นเอง นิยามของเขานะคะก็คือกรดเนี่ยคือสารที่สามารถรับคู่อิเล็กตรอน และเบสเนี่ยคือสารที่ให้คู่อิเล็กตรอนนั่นเองค่ะ
โดยตัวอย่างนะคะ คือปฏิกิริยาระหว่างโบรอนไตรฟลูออไรด์กับแอมโมเนีย โดยที่แอมโมเนียนะคะมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว1คู่ จึงเป็นสารที่ให้คู่อิเล็กตรอน ส่วนโบรอนไตรฟลูออไรด์นะคะเป็นสารที่รับคู่อิเล็กตรอน ดังนั้นแอมโมเนียเนี่ยจึงเป็นเบส ส่วนโบรอนไตรฟลูออไรด์เนี่ยเป็นกรดนั่นเองค่ะ
ค่ะจากทฤษฎีกรดเบสของลิวอิสเนี่ยยังใช้อธิบายความเป็นกรดเบสของสารที่มีโปรตอน เช่นเดียวกับทฤษฎีของเบอร์นสเตดลาวรีได้ ตัวอย่างเช่นนะคะ ปฏิกิริยาระหว่างโปรตอนกับไฮดรอกไซด์เกิดเป็นน้ำดังสมการนี้ข้างล่างนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราเรียนกันไปแล้วเนี่ยคุณครูก็จะมาทบทวนนะคะว่าในแต่ละทฤษฎีเนี่ยมันจะ มีนิยามว่าอะไรเรามาลองทำแบบ ทดสอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะจากข้อแรกนะคะกรดเนี่ยคือสารละลายนะสารที่ละลายน้ำแล้วแตกตัวให้ไฮโดรเจนไอออน เบสเนี่ยคือสารละลายที่ละลายน้ำแล้วแตกตัวให้ไฮดรอกไซด์ไอออน เป็นทฤษฎีของใครคะ ใช่คำตอบก็คือเป็นทฤษฎีของ อาร์เรเนียสนั่นเองทีนี้มาดูข้อ2นะคะกรดเนี่ยคือสารที่ให้โปรตอนกับสารอื่นๆได้ เบสคือสารที่รับโปรตอนจากสารอื่นๆได้ เป็นทฤษฎีของใครคะ ใช่แล้วเป็นทฤษฎีกรดเบสของเบอร์นสเตดลาวรีนั่นเองทีนี้มาดูข้อสุดท้าย กรดคือสารที่สามารถรับคู่อิเล็กตรอน เบสคือสารที่สามารถให้คู่อิเล็กตรอน เป็นทฤษฎีของใครคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นทฤษฎีกรดเบสของลิวอิสนั่นเองสำหรับวันนี้ ครูก็คิดว่านักเรียนเนี่ยพอจะเข้าใจกันแล้วนะคะว่าทฤษฎีกรดเบสเนี่ยเป็นของใคร แล้วก็มีนิยามว่าอย่างไร แล้วก็สามารถ ที่จะ เข้าใจได้แล้ว หรือยังมีใครยังไม่เข้าใจอะไรไหมคะ สามารถสอบถามครูได้เลยนะคะ อย่าให้งงนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้มันจะต้องเชื่อมกับเรื่องต่อๆไปอีกนะคะ โอเค ถ้าไม่มีใครมีคำถามอะไรแล้ว ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ